สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยรถราคาถูกรถสภาพดีรถใช้งานอีกแล้วนะครับ isuzu dragon eye ตัว4ประตูนะครับตัวรถเป็นตัวเตี้ยสภาพสวยมากเหมือนออกศูนย์ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ สภาพแบบนี้หาได้น้อยมากนะครับรถสวยพร้อมใช้งานเครื่องยนต์เงาเงาแห้งแห้งโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่มี การปรับแต่งใดๆนะครับเครื่องเป็น Direct Turbo นะครับสภาพสวยมากเครื่องไม่เยิ้มน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบายแอร์เย็นนะครับเพลงเพราะสภาพภายในสวยมากนะครับ สภาพนี้หาได้น้อยมาก กระจกข้างเป็นมือหมุนนะครับแมนนวลแต่ใช้งานคงทนนะครับดีกว่าไฟฟ้า ขายในราคา 85,000 บาทราคาหลักหมื่นนะครับถูกกว่ามอไซค์ฝนตกไม่เปียกนะครับถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือพี่ๆคนไหนกำลังมองหารถไว้ใช้งาน ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับอยากได้รุ่นอะไร เดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ